ดมแล้วซื้อไม่มีใครดมแล้วไม่ซื้อเพราะใส่ไมล์เซ็ตดมแล้วซื้อคุณไปหาดูนะคะสบู่อะไรก็ได้นะคะที่ถูกเสกนะคะนี่เลย สู้ตัวนี้ไม่ได้สบู่ตัวนี้ถูกเสกมาด้วยกลิ่นนะคะหอมมากนะคะหอมน้ำหนุ่มข้าวเราไม่ใช้เคมีเราใช้น้ำหอมจากน้ำหนุ่มข้าวเราใช้สครับถั่วดาวอินทามาช่วยทำให้ฝ้าจางตัวนี้ช่วยได้ดีในเรื่องของฝ้านะคะช่วยได้ดีในเรื่องของฝ้าบางคนช่วยได้ดีในเรื่องของสิวนะคะ บางคนช่วยฝ้าบางคนช่วยสิวบางคนช่วยให้หน้าขาวเด้งตัวนี้เห็นจิวจ๋วๆแบบนี้150บาทนะคะไปนิว york fashion w e e มาแล้วนะคะไปนิว york fashion w e e มาแล้วนะคะตัวนี้นะคะหอมมากใช่แล้วหมอนุย้ยดมแล้วต้องซื้อะคะ่ะแล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะสร้างรายได้มหัศย์มาแล้วนะคะตัวนี้10ก้อน1000บาทเอาไปขายก้อนละร้0ได้กำไรทันที500บาท ตัวนี้นะคะลูกศิษย์ของครูนะคะลูกศิษย์ของครูที่เรียนเทรดหุ้นกับครูนะคะเริ่มต้นจากการซื้อสบู่อันนี้1,000บาทตอนนี้มีเงิน5้าแสนบาทตอนนี้มีเงิน5้าแสนบาทภายใน6เดือนครูยังอเมซิ่งเลยนะคะเออไม่ใช่แต่เฉพาะพวกเธอนะคะครูก็ Amazing ตัวนี้นะคะสิก้อน1,000บาทขายหมดกำไร 500. ห้าร้อยโอแล้วเขาบอกค่ะให้เขาดมแล้วเขาจะซือ้อไม่ต้องพูดเยอะคะอ่ะดมดู ดมเสร็จแล้วซื้อต้องอันนี้เลยค่ะแล้วเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกที่นำเอาสครับถั่วดาวอินคามาใส่ในสบู่นะคะจะถนอมใบหน้าไม่ให้หน้าเรามีรูขุมขนกว้างเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกที่ใช้สครับถั่วดาวอินคามาใส่ลงไปในสบู่บนะคะมีสครับถัว่วมีชาเขียวมีน้ำนมนะคะทุกอย่าง เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะแล้วก็ถนอมใบหน้าทําให้หน้าเนี่ยเห็นไหมคะหน้าขาวใสแบบนี้คะ่ะนะคะตัวนี้เลยถูกมากค่ะร้อยห้าสิบาทนะคะร้อยห้าสบาทโอ้ยใครไม่กล้าใช้ของถูกก็เสียใจด้วยนะคะอาจจะเสียใจด้วยก็ไปใช้ของแพงต่อไปนะคะ ไม่ได้ว่ากันนะจ๊ะเอาที่สบายใจเนาะอ่ะต่อไปนะคะสเปรย์สเปรย์สเปรย์นะคะตัวนี้นะคะไม่พูดไม่ได้ตัวนี้นะคะที่มาเลยนะคะอ่ะเมื่อกี้หลายคนสงสัยที่มามายังไงใช่ไหมคะที่มาก็คือไม่ต้องพูดเยอะค่ะครูเป็นฝ้าครูเป็นฝ้าเลือดเพราะครูผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะในร่างกายแล้วครูรับเลือดคนมาเยอะแล้วที่สําคัญที่สุดครูเป็นคนใช้กันแดดไม่ได้ ทุกครั้งที่ครูใช้กันแดดครูจะแสบหน้าไม่ว่ากันแดดยี่ห้ออะไรครูใช้มาหมดแล้วหนึ่งครูแสบหน้าโดยที่ครูบอกไม่ได้ว่าเพราะอะไรสองครูใช้ปุ๊บหน้าครูจะเป็นผื่นขึ้นมาใหญ่ๆอะค่ะครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครูใช้มาทุกยี่ห้อแล้วนะคะมันทําให้หน้าเราไปสู้แดดแล้วฝ้านะคะเวลาเราไปสู้ฝ้ามันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นพอเราใช้กันแดดไม่ได้เราก็เลยต้องโปะแป้งนะหนาๆค่ะ ครูต้องโปะแป้งแต่แป้งที่มีกันแดดครูไม่แพ้เออแป้งที่ผสมกันแดดครูไม่แพ้ครูต้องใช้แป้งที่ผสมกันแดดนหะนาะมันทําให้ครัวสรรหาค่ะว่าอะไรที่จะมาตอบโจทย์ฝ้าครูได้ครูไปซื้อครีมราคาทุกคนรู้จักดีดังมากราคา2 0 0พันกว่าบาทช่วยเรื่องฝ้าโดยเฉพาะครูใช้หมด2750บาทครูใช้ไปทั้งหมด4หลอดมัน ครูยังไม่รู้มันจางตอนไหนมันไม่เห็นว่ามันจางอะ่ะเอ๊ะฉันหมดไป2 7งพรอหลอดแล้วครูก็ไปรักษาฟ้าที่เดียวกันกับครูพี่ป่านอะนะคะครูก็ไปจ่ายเงินรักษาฟ้ามันดีขึ้นค่ะแต่พอครูเลิกไปมันกลับมาค่ะหนากว่าเดิมมันทําให้เป็นปัญหาชีวิตของครูเอง พอคุูเจอตัวนี้ครูทาครูคิดค้นด้วยสมองของครูเองนะคะครูไปเสิร์ชหาเหมือนพวกคุณไปเสิร์ชหาใน Google นะคะอะไรที่ช่วยในเรื่องของปรับสภาพผิวใต้ผิวะคะ่ะที่มันเสื่อมอะไรที่จะทําให้ปรับให้ผ้าหน้ามันขาวอะไรที่จะไปสครับด้านนอกให้มันขาวแล้วมันสามารถซึมสู่ภายในได้ครูก็ศึกษาเหมือนใครหลายๆคนนะคะครูก็ไปลองผิดลองถูกทําสบู่นู้นทําสบูน่นี้ทิ้งไม่รู้กี่บาทนะคะ จนที่สุดครูก็ได้ตัวนี้อย่างลงตัวนะคะสบู่สครับถั่วดาวอินคาใครมีฝ้าหน,นาฝา